วิวเครื่องสำอางให้พอกัน อย่างแรกเป็น ที่ ปัดแก้มเป็น โคนไอติมแล้วก็ รองพื้นเป็นของแบรนด์อะไร แล้วก็ลิปสกัดสี ฟ้า เป็นลิปเย็น แล้วก็เป็นลิปชมพูที่ขโมยแม่มา แล้วต่อไปก็เป็นลิปซอการ์ดสีม่วง แล้วก็ลิป สีแดง ที่ปัดแก้ม ที่ทาตา เป็นไงอันนี้ออกอะไรอ่ะ ขนาดเคียโนทั้งแบบหน้าทั้งแบบซอง ว่าอันนี้ไม่เกี่ยว ปะแป้ง ลิปมัน ลิปซอการ์ดเบอร์ศูนย์หนึ่ง ลิปคนเถ่า <laughs> แบบดำ ลิปจิ๋วสีชมพูกับสีแดง ลิป อันนี้ก็ลิป ลิปเหมือนกันเลยแต่ว่าเรียนเก่านี้ใหม่ เดี๋ยวพาดูตอนเก็บด้วยนะ ตอนเก็บก็ง่ายๆเลยตอนเก็บเอาอันเก่าก่อน
เพราะว่าหนู รีวิวยาดมหงส์ไทยเนี่ย
ทำไม
อ้าว
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนจบรีวิวให้ นะคะทุกคนต่อไปแล้วก็จะติดต่อ ใครไม่กดติดตามเราโดนฟาด ฟาดได้แน่นอนเดี๋ยวไปถึงบ้านเลย นะคะทุกคนเราก็เก็บไปงานๆนะปะนะ
อ่านเอาผ้ากันนมมายังลูก
เราก็เก็บไปงานๆเลย พวกความสวยและเลิศของเรา
ยังไม่
แม่ แม่อย่าเพิ่งบังหนูถ่ายคลิปอยู่เอ้าแล้ว ไม่รู้จะลงอะไรก็เลยลงไปมั่วๆซะเลย อันนี้ นะคะทุกคนเราก็จะปิดอันนี้ก่อน เนาะแล้วเราก็จะเอาอันนี้ ใส่ ว้าวเราใส่อันนี้อันนี้ใส่ข้างนอกเป็นสติกเกอร์ แล้วก็จะเป็นลิปที่ไม่ได้ใส่ในนั้น เพื่อที่ไม่พอ นะจ๊ะอย่าดราม่าเนาะ อย่าดราม่าเรื่องนี้นะจ๊ะพอดีตลกไปพอดีดิฉันพูดตลก ใครว่าตลกกดหนึ่งใครว่าตลกกดใครว่าไม่ตลกกดสอง ถ้าสุดท้ายคนขำแล้ว ต่อไปนะคะเป็นยาดมของไทยค่ะสูตรสอง หอมมาก ไม่บอก
อ่ะดมโชว์เลยดมโชว์เลย
นี่นะคะ
บ๊ายบาย
บาย